เอา งานเข้าแล้ว จะดึงยังไงเนี่ย รถไถไม่ขึ้นหรอมั้งนี่ ที่รถไถขึ้นไหม ไม่ขึ้นหรอ ฮะ มีโซ่ไหมล่ะ เออไปเอามาไป เดี๋ยวคุยกับตะแกให้ เดี๋ยวให้เดินขับมาดึงข้างหน้าเองดันข้างหลัง
เดี๋ยวรถตักมาดึงอยู่นะ
ไม่เองดันข้างหลังเดินดึงข้างหน้า มากลับรถนะครับนี่ ลื่นครับเรียบร้อย เนี่ยครับสนิมมันกินนะครับนี่ มันยุบแล้วครับนี่ เห็นไหมครับยุบ ยุบลงล่าง ยุบลงล่างทีนี้โรคมันก็ห่าง มันไม่ได้กินอยู่ตรงกลางมันกินข้างละ นี่ ปูน ปูนแตกออกเลยครับมันยุบยุบบีบตัวลง เห็นไหมนี่ กินข้างแล้ว ไม่ได้หรอกครับต้องรื้อใหม่ครับท่านเจ้านาย ไปยกใส่ยังไงมันมันเตลิดแล้ว ลือเจ้าบาบาเชนแล้วเทลียตะวิ่ง
ซีรางข้างหมดเลย
น้อย ก็มียุบหนูยุบ ไปยุบเท่าอ่านี่ไปอิงตัวกรอย พอไปอิงตัวกรอยไปก็ เลือดเคลีย เดี๋ยวลองรถไถก่อนครับสองคัน แอล ห้าสิบ ถ้าไม่ขึ้นก็ต้องแมคโครแหละครับ งานนี้